เสียงปรบมือให้คุณครู โอ้โห สอง
เรียกมาโชว์กันเลย โอ้โห รอบนี้เตรียมบัณฑิตเหมา
สีส้ม สีส้มใครจะออกมา
ด้วยธงประจำโรงเรียนนะคะ เจ้าหญิงเจ้าชายเต็มโรงเรียนเลย นะคะ เป็นช่วงคริสต์มาสนะคะแต่ละสีก็ต้องจากแท้แล้วก็โบโซ่นะคะ นักกีฬาทั้งหมดแถว ตรง
เรียนท่าน คณะผู้บริหาร
2 3ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับการเข้าสู่กิจกรรมกีฬาสีภายในนะคะครั้งที่ 28 ด้วยนะคะ ขณะนี้นักกีฬาคบเพลิงก็ได้มาถึงบริเวณกระถางคบเพลิงนะคะ และจะทำการจุดคบเพลิงแล้วนะคะ ไฟคบเพลิงนะคะ ก็ได้ถูกจุดขึ้นแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือนะคะ ให้กับการแข่งขันนะคะ กีฬาสีภายในครั้งที่ 18 ในระดับประถมมัธยมประจำปี 2567 ด้วยนะคะ
Year, a shimmering blue moon will rise before the frost. Perhaps its rays can light the way to find what has been lost.
การแสดงเริ่มขึ้นแล้ว รั่นกองรบ หนักแน่นมาก
โอ๊ยคุณพ่อปาเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลยคุณพ่อปาไม่ได้เรื่องแล้ว
ไปกล่องที่สองแล้ว
คุณพ่อปาไม่ได้เรื่องแล้ว
เอาละครับคุณแม่หล่นแล้วครับคุณแม่หล่นแล้วคุณแม่หล่น
คุณแม่หล่นแล้ว
โอ้โหน้องมะปางยังไม่หลุดสักอันเลยครับ
มาปายังไม่ได้เลยเนี่ย
ครูมะปางยังไงเนี่ย
โอ้โห คุกกี้
ผมอยากดูคุกกี้
นะครับคุกกี้ออกมาเลย
คุกกี้ร่างสองหน่อยครับ ผมชอบคุกกี้ร่างสองครับ
นะครับมาดูสีสันปีนี้ เอ๊ะ อ้าวชาคิดสาครก็มาเหรอเนี่ยเอาเลยแหมหนูอยากเต้นข้างครูตุ้ย
มาครับพี่กับน้องเลยเอาวะ
นะครับ สีส้ม สีส้มใครจะออกมา
และชนะเลิศของลีดเดอร์ได้แก่สี
ขอเสียงดั งๆ สีไหนดังๆ
สีชมพูค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณครู โอ้โห สอง Teacher ซานี่ เข็นรถมารับ ถ้วยรางวัลเลย
รางวัลด้วยกัน
แม่
โอ้โห
ยางแบนแล้วครับผมถ้วยรางวัลสองถ้วยอย่างนี้
ยางแบนแล้วหนัก
นี่แน่
และมาถึง
โบ ดังๆ
สีเนี้ยเขาดีดตลอดเวลานะคะเพราะว่าเขามีกวางมาด้วยนะคะ
โอ้
สีส้มค่ะ
ย สีส้มนะครับ
สีส้มครับ
ขอเสียงปรบมือโอ้โห กีฬา นี่
โอ้ใจเย็นลูก
โอ้โหสะใจมาก
ดูได้นะเหรียญมานะทุกคนนะคะคนละเหรียญสองเหรียญนะคะนักกีฬาของเรานะคะ
เอามา
เจอกันอีกทีก็คงปีหน้าเนาะ ดังนั้นในโอกาสนี้ก็
ศาสนา สยามรัฐ วัฒนา ขอขอบพระคุณนะคะคณะผู้บริหารนะคะคณะคุณครูนะคะคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะนักเรียนทุกๆคนนะคะที่ร่วมในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะมีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ
ลุกขึ้นมา อย่าเพิ่งนั่งนะ มันจะต้องเต้นกันหน่อย
สำหรับท่านผู้ปกครองที่รับนักเรียนกลับนะคะขอความกรุณาแจ้งให้กับคุณครูประจำชั้นได้ทราบด้วยนะคะ ใครที่ยังสนุกกันอยู่นะคะปลดปล่อยกันได้นะคะตรงนี้เปิดฟลอร์ถึงบ่ายโมงตรงนะคะ
สนุกกันไปได้อีกร่วม 20 นาทีเลยนะครับ ใครยังไม่หมดพลังก็มาโชว์กันเลย โอ้โห รอบนี้เตรียมบัณฑิตเหมา ยอมจะยอม ยอมเหรอ?